ประธานนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อความอบอุ่นใจของชาวพุทธนะครับแม้ว่าพระองค์จะปรินิพพานไปแล้วแต่เราก็ มีพระพุทธเจ้าที่เป็นรูปเปรียบก็คือพระพุทธรูป ทีนี้ถ้ามองในแง่ของธรรมะนะครับพระพุทธรูปโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีพระเศียรแหลมนะก็เป็นสื่อธรรมะที่สอนใจชาวพุทธว่าอย่าใช้อารมณ์นะให้ใช้หัวก็คือให้ใช้สมองนั่นเองนะครับ ก็คิดพิจารณา นะพระเศียรแหลมก็คือดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาเวลาโกรธโมโหขึ้นมานะครับควันออกหูเลยนะครับก็ต้องค่อยๆข่มใจคนโบราณจึงบอกว่าให้นับ1 ถึง 10นะครับจะได้มีสติเมื่อมีสติแล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้นนะครับ อย่าไปโกรธโมโหนะครับอย่างหลวงพ่อพยอมบอกว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าไม่บ้าไม่โง่นะครับถ้าไปโกรธเขาโมโหเขาเนี่ยนะก็เหมือนจุดไฟเผาตัวเองแล้วก็จะเพิ่มคนบ้าขึ้นอีกคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาด่าเราเนี่ยเราค่อยๆข่มจิตข่มใจนะครับเขาด่าว่าเราเป็นควายนะเราก็พิจารณาดูให้ดีว่าเรา มีกี่ขาควายมันมีกี่ขาบางทีเรามีแค่2นะครับควายมันมี4ขา เราไม่มีหางนะครับควายมันมีหางแสดงว่าคุณสายตาไม่ดีมองคนเป็นควายนะครับเราก็อย่าไปโกรธคนที่เขาสายตาไม่ค่อยดีนะครับจึงมีคำกลอนบอกว่าเขาด่าเป็นเรื่องของเขาสำหรับตัวเรามีสิทธิ์จะยิ้ม สุขอุราหน้าตาเอิบอิ่มเพราะคนชอบยิ้มเป็นคนสุขใจด่าได้ก็เชิญด่าเถิดความชั่วย่อมเกิดเป็นไฟเผาไหม้ ด่าได้ก็เชิญด่าไปตัวฉันนี้ไซใช้ธรรมะข่มตน คนด่าไม่เคยให้เงินตัวฉันขอทนด่าเถิดไม่สนฉันนี้มีงานเหลือล้นเรื่องอะไรจะสนกับคนปอมอ อันนี้เราก็อย่าไป โกรธคนเหล่านี้นะครับเขาจึงบอกว่าห่างสุนัขให้ห่างศอกห่างวอกให้ห่างวาห่างคนพาลเนี้ยให้ห่างเป็นหมื่นโยชน์แสนโยชน์นะครับแต่บางทีคนพาลนะอาจจะเป็นเจ้านายแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานอาจารย์จะให้ห่างไปก็ไม่ต้องทำงานกันทีเดียวนะครับไม่ใช่นะครับก็คืออย่าไปคบอย่าไปไว้วางใจนะฮะอย่าไป ให้ความสนิทสนมมากนะครับเราก็อยู่กันด้วยหน้าที่อันนี้ก็คือ มีปัญญานะครับใช้สติปัญญาพระพุทธรูปนั้นมีพระเนตรที่มองต่ำ มองลงมาที่พระวรกายนะครับไม่มีใครสร้างพระให้มองดูประตู อุโบสถนะครับดูหน้าต่างเอ๊ะมีใครจะเข้ามากราบมาไหว้บ้างไม่มีนะครับพระก็จะมองต่ำพระเนตรมองต่ำอันนี้กราบพระครั้งใดนะครับสอนใจเรามองตนนะอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองตนเตือนตนของตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนเตือนไม่ได้แล้วใครจะเตือนอย่าแช่เชือนรีบเตือนตนให้พ้นภัยนะครับก็คือมองตัวเองพิจารณาตัวเองปรับปรุงแก้ไขตัวเอง คนเหล่านี้นะครับปัจจุบันเนี้ยคนทั่วไปนะครับมักจะมองคนอื่นก็คือไปจับผิดคนอื่นนะครับ ไปจับผิดคนอื่นแต่ไม่เคยพิจารณาตัวเองเลยนะคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ได้เรื่องนะครับ แต่เคยมองตัวเองไหมเคยมองด้านในไหมเคยเห็นกิเลสตัวเองหรือเปล่า เมื่อตัวเองมีอัตตานะฮะตัวเท่าช้างเราก็มองไม่เห็นตัวเองนะครับนะตัวเองดีหมดทุกอย่างเห็นแต่ความผิดความชั่วความไม่ดีของผู้อื่นแล้วก็จะปรับปรุงแก้ไขตัวเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้มองตนให้พิจารณาตนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองได้นะครับพระพุทธรูปนั้นมีพระกรรณยาว ก็เรียกว่าหูยาว ก็สอนใจเหมือนกันนะครับให้เป็นคนหูหนักอย่าเป็นคนหูเบาอย่าเชื่ออะไรง่ายๆจะไปตรวจสอบอะไรเนี่ยอย่าเชื่อไปก่อนนะครับต้องดูบริบทดูข้อมูลให้ดีนะครับ ไม่นั้นมันจะย้อนกลับตีกลับมาสู่เราได้นะครับต้องหนักแน่นนะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงนะครับบางทีสามีภรรยาเนี่ยเลิกกันมาก็เยอะแล้วเพราะว่าเป็นคนหูเบาอ่ะไอ้เพื่อนมันก็อิจฉาไอ้คู่นี้เนี่ยรักกันมากนะครับก็เรียกว่าไปเป่าหู ไปเป่าหูก็บอกว่าไอ้เห็นแฟนเธอเนี่ยนะ นั่ง รถกับผู้หญิงคนหนึ่งนะเนอะผู้หญิงคนนั้นสวยกว่าเธออีกหน้าเขาอ่อนอ่อนเธอนี่หน้าแก่นะครับแล้วก็อ้วนนะเขาหุ่นดีนะอันนี้ก็เริ่มไม่พอใจแล้วนะครับไม่ได้คิดอะไรเลย นะแต่ก็อาจจะ ยังเก็บอาการไว้ก่อนไอ้คนที่มันไม่หวังดีมัน ก็มาเป่าหูต่อบอกว่าเธอวันนี้ไม่ได้นั่งรถกันอย่างเดียวนะ เห็นเขากินข้าวกันด้วย นะฮะแล้วก็ป้อนให้กันด้วยโอ้อันนี้เอาไม่อยู่แล้วนะครับไฟโทสะมันขึ้นแล้วบ้านแตกกันเลยนะครับแต่หารู้ไหมอาจจะเป็นญาตินะครับอาจจะเป็น เพื่อนร่วมงานที่ไม่มีอะไรกัน นะครับอันนี้ก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจอย่าเป็นคนหูเบานะหูเบานี่ก็ ก็พังกันไปหมดทุกอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราไหว้พระครั้งใดนะครับ เราก็ต้องเอาพระมาอยู่ในใจไหว้พระพุทธรูปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงไหว้พระพุทธโสธรนะครับก็คือ สอนใจให้มีสติปัญญาดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาปรับปรุงแก้ไขตัวเองพิจารณาตัวเองแล้วก็เป็นคนหนักแน่น ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าวนะครับเป็นคนมั่นคงมีเหตุมีผลนะครับผมอันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าในฐานะที่เป็นพระพุทธรูปนะครับสุดท้ายนะครับ